กล่องต่อไม้สนิทอย่าซื้อศัตรูเข้าง่าย กล่องไม้สดบีอย่าซื้อมันหดตัว ผึ้งไม่อยู่ เราล่อผึ้งสำรวจ มันจะมีบินมาแค่ สี่ถึงห้า ตัวเท่านั้น ถ้าเขาจะแยกรัง ไม่ได้ล่อผึ้งงาน ถ้าเขาไม่พร้อมแยกรัง ยังไงก็ไม่มีผึ้งมา เอากล่องล่อไปวางใกล้กันแล้วฉีด ผึ้งไม่มานะครับ เขาถูกคุมด้วยนางพญาเดิมอยู่ แบบนี้ไม่ได้ผลห่าง สามสิบถึงห้าสิบ เมตร เขาแยกรังเดี๋ยวมาเอง ไม่ใช่ฉีดแล้วผึ้งจะรีบมาเข้า บางทีไม่มีเลยเป็นปีสองปี ถ้าแถวนั้นมีเคมีเยอะ ต้องมีแหล่งน้ำในระยะ ห้าร้อย เมตร ผึ้งถึงมี อย่าเอากล่องไปตั้งตากแดด ผึ้งไม่เข้า รังไม่มั่นคง สั่นผึ้งไม่อยู่ รังต้องทึบแสง แสงเข้าได้ผึ้งไม่ชอบอยู่ ฝากล่องมีแสงลอดผึ้งไม่อยู่ หันตูดกล่องหาต้นไม้ หน้ากล่องไปทิศตะวันออก ถ้าเข้าแล้ว ต้องหมุนทางเข้าไม่ให้นางพญาออกได้ ให้ออกได้เฉพาะผึ้งงานกันย้ายรัง ไม่ค่อยมีใครบอก รังต้องอุดทั้งหมด ให้เหลือทางเข้ารูเดียว ไม่งั้นทหารผึ้งรักษาความปลอดภัยยาก มดเข้า คุณภาพรังต้องดีไม่มีรอยต่อ อย่าอุดให้หมด ทั้งหมดอยู่ที่ประสบการณ์ แรกๆยากมากครับ หนึ่งรังเป็นปีสองปี ยังไม่เข้าก็เยอะ หลายกล่องได้เปรียบครับ ตั้งล่อห่างๆ
ลุง jam aromdee ใจดีมีน้ำใจ ผลิตกล่องเลี้ยงผึ้งกล่องเลี้ยงชันนาโรง มีฟีโรโมนกล่าวผึ้งดีที่สุดหาใครเทียบได้ กล่องเลี้ยงผึ้งของลุงแจ่มแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนานคุ้มค่าแก่การซื้อ ผึ้งอยู่สบายไร้กังวล น้ำผึ้งหอมหวานอ่อยถูกใจ ใครอยากเลี้ยงผึ้งเก็บน้ำผึ้งขาย ต้องใช้กล่องเลี้ยงผึ้งของลุงแจ่มเท่านั้น รับรองว่าผึ้งมาเต็ม